คู่มือสูงวัยใช้สื่อออนไลน์อย่างสร้างสรรค์ ตอนเล่นโซเชียลอย่างไรให้สุขภาพแข็งแรง การเล่นโทรศัพท์เป็นเวลานานๆ ไม่สนคนรอบข้าง ติดห้องแชท จะส่งผลเสียหลายอย่าง ผู้สูงอายุไม่ควรเล่นโทรศัพท์มากเกินครั้งละ สิบถึงสิบห้า นาที ควรหยุดพักบ้าง แล้วสลับไปทำกิจกรรมอื่นๆ เพื่อป้องกันอาการปวดตาจากการดูจอมือถือ อาการปวดหลัง ปวดไหล่ จากการนั่งเล่นนานๆ เล่นโทรศัพท์อาจทำให้เราเกิดผลเสียตามมาได้ สูงวัยอย่างเราออกไปทำกิจกรรมอื่นๆ ยืดเส้นยืดสาย ใช้ชีวิตกับหลานๆ เพื่อนๆในโลกแห่งความจริง แล้วค่อยแวะเวียนเข้าไปในโลกออนไลน์ เพื่อชีวิตที่ดี สังคมที่ดี ทั้งโลกออนไลน์และชีวิตจริง สูงวัย ทันสมัย ใช้สื่อออนไลน์อย่างปลอดภัย